วันนี้มาแอลเล่นน้ำกับติ๊ปเปิบครับนี่ โบกมือติ๊ปเปิบโบกมือ เย้ เป็นตุ๊กเป็นยักษ์ มาแม่วางเปิ้นมาล่องแปกันนะครับแต่ ไอ้ติ๊กมาลอยห่วงยางไปละ มันก็เป็นอย่างที่ผ่อนคลายเหมือนกันนะครับไผ่ที่ฮ้อนๆ มานอนแจ้น้ำที่แม่วาง ก็ชิลดี ที่นี่น้ำเชี่ยวกระดานเลย วู้ เอา จอดมาได้แล้วครับนี่เป็นผู้ประสบภัย เข้าป่าเข้าโคไปปุ่นละ เออ เดี๋ยวไปไหน โอ้ยออกไปก่อน มันก็จะลู่ลอยเข้าฝั่งติ๊กๆอ่ะ จอด จอดฉุกเฉิน ไป มา มา ติดไหมหินเนี่ยมั้ง ไปเรื่อยๆแล้วนะครับบูเดี๋ยวไปไปตึกแต่บูเด้อ น้องเอาไอ้หน่อย เอาไอ้หน่อยเอาไอ้คืนนี้หน่อยนี่ อ่าโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณโอ้ โอ้ยเอาจอดก่อนแหละเอาจอด เนี่ย อ๋อครับต้องขอบคุณน้องๆเขานะครับปลาจอดได้นะครับโอ้ยห่วงยางออกมา ไปละสูเอ้ย เอ้ย ไปละ ขึ้นไปบนบน ฮ้อนฮ้อนตีนเลยถนนฮ้อน
ขอบคุณห่วงยางจากร้านป้าภัยครับ